สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพามา ดูเขา เก็บเกี่ยวครับผม โอ้โหมารถ มารถอีโกงครับผม
เอ้ยจะที่ไป
เอาหาที่จอดหาที่จอดหาที่จอดลูกพี่ หาที่จอด จอดตรงนี้เตี่ย เอาลงไป
ก็คุยกันไม่ก็ได้โอ้ย
มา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 หาที่จอด นี่ครับผม ผลิตผลอยู่ตรงนี้ เอฟ วิถีชาวบ้านวันนี้นะฮะดูซิว่าเขาจะพาเรา มาดูอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวตามกันเรื่อยๆครับผม บรรยากาศดีครับสุดๆครับผม ล่มลื่นจริงๆเลยบรรยากาศที่นี่ดูต้นตาลที่ก่อนสองต้นครับผมอ้าวได้ที่จอดแล้วครับผมเอา จอดตรงนี้ป่ะ
ครับ
อ้าวโอเคครับผม
นอนนาอยู่เป็นเกียบเป็นอาทิตย์แล้ว
นอนนาเป็นอะไรนะ
เป็นอาทิตย์แล้ว
เป็นอาทิตย์แล้ว
อาทิตย์กว่าแล้วนอน
โอเคขอนิ้วหน่อยครับเจ้าเงาะ
ครับ
นิ้วขอนิ้วหน่อย โอเคครับผมสู้ ขอบคุณครับ โอ้มีกระด้งฟัดเข่าด้วยครับผม ยุคสมัยนี้นะครับยังได้เห็นนะครับกระด้งฟัดเข่า ฝาฝาฝาผม แม่เนาะ มีกระด้งฟัดเข่าด้วยครับผมหาดูยากนะครับยุคนี้ครับผม โอ้
สอบสอบมันก็มัดเปี้ยให้ข่อยตัวนี้
ทำทำกี่ไร่ครับพี่แพรครับ
โอ้ยเฮ็ดจักกระเบื้องเอาเท่านี้
เอา กี่ไร่จะง้อกี่ไร่
สามไร่
ห้าสิบกว่าไร่
ขอบคุณข้าว
เห็นบอกนอนนาเป็นอาทิตย์แล้ว กลัวเข่าหาย นอนเฝ้าเข่ากันนี่แหละ
ประมาณสองแสนกว่า
อืมกลัวเข่าหาย ชอบชอบใจในกระด้งฟัดเข่านะครับผมตังกันดีครับท่านผู้ชม วิถีชาวบ้านวันนี้นะฮะที่บ้านห้วยยางนะครับหมู่สาม ตำบลละหาร อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ ฮะครับผมครับอันนี้เหตุผลที่เขาฟัดนะครับก็คือฟัดเพื่ออะไรครับแม่ครับ
เพื่อเอาไปทำพันธุ์ค่ะเพื่อคัดเอาเม็ดดีมันออก
ทำพันธุ์ ครับผม
ค่ะ
เราจะเน้นเม็ดสวย
เราจะเอาเม็ดที่สวยๆเม็ดเต็มๆ
ๆครับผมเดี๋ยวดูคุณแม่นะฮะ
เกิด
อ๋อครับผมดูวิธีการของคุณแม่ว่าจะคัดสวยเหมือนรูปท่านหรือเปล่านะครับเพราะว่าหน้าตาท่านก็สวยมากเลยครับผม เป็นแบบนี้นะฮะ
ไม่สวยได้ไงดูที่คนยังสวย
ออกมาจากกระด้งก็คือเป็นเม็ดที่เล็กๆนะครับ อยู่ในกระด้งก็จะเป็นเม็ดใหญ่ๆโตๆนะฮะเพราะในอนาคตก็จะเป็นพันธุ์นะครับผม เนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ ขอบพระคุณแม่มากครับผมครับสำหรับวันนี้ครับผมหลังจากนั้นก็มาใส่กระสอบประมาณนี้ครับผม
นี่บ่ นี่บ่ เอาไว้ใส่ถังเลย
ขอบคุณครับผม ขั้นตอนนะครับก็ใช้จานนะฮะ ใช้จานกินข้าวทั่วไปนะครับโกยเข้าไปในกระสอบนะครับ แต่ละถุงแต่ละถุงก็จะเป็นทำในลักษณะอย่างนี้นะฮะจนกว่าจะเต็มนะครับ น้องอ๋องไอ้กระสอบนี่มันหนักเท่าไหร่ครับ
ประมาณสามสิบห้าถึงสามแปดกิโล
สามสิบห้าถึงสามสิบแปดนะครับแล้วก็ เราก็จะ วางไว้งี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้ตอก อ๋องอ๋องเอาตอกมัดให้หน่อยดิ เอาลองดูขอขอขอขั้นตอนนี้หน่อยจะจบอ่าจะเป็นนะฮะตอกตอกนี้ก็จะเป็นไม้ทั่วไปนะครับเป็นไม้ไผ่นะครับ ผมก็สงสัยว่าเขาใช้ตอกนี่ทางจะเหนียวมากเลยนะฮะไม่ใช่ฟางแบบทั่วไปที่เขาขายตามตลาดนะครับเราก็จะมัดไปอย่างนี้ครับผม ดูจากลักษณะของชาวบ้านวันนี้นะครับหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวนะฮะคงจะทำต่อเนื่องประมาณนี้ทุกปีทุกปีทุกปีครับผม หลังจากนี้ก็จะเล่าสู่ฟังเรื่อยๆครับว่าขั้นตอนนะของวิถีชาวบ้านวันนี้เขาจะทำอะไรต่อไปครับผมตามกันดีครับท่านครับ จะมีอีแตนนะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันครับผม เพื่อจะมาลำเลียงข้าวที่เห็นนี่ครับผม ตามกันเรื่อยๆครับผม การกรอกข้าวนะครับเข้าไปในกระสอบนะฮะ นอกจากนะฮะจะมี ผู้ชายนะครับก็ยังมีนะฮะสุภาพสตรีนะครับมาช่วยด้วยนะครับผม เป็นอะไรที่อบอุ่นดูนะครับผม
โอ้ยไก่แล้วมาด่วนๆเนี่ยถูกเลยเนาะ
วิถีชาวบ้านวันนี้นะฮะเล่าสู่ฟัง กันเรื่อยๆครับผม กระสอบนี้นะฮะที่คุณแม่เขาใช้กระด้งฟัดนะครับ
ไว้ไม้สงสัย
จะเป็นพันธุ์ ในอนาคตเป็นปีหน้านะครับเขียนว่า ข้าวเหนียวใช่ไหมแม่
เออข้าวเหนียวพันซ่อนแอบของเขาน่ะ
ข้าวเหนียวพันซ่อนแอบ
เห็นว่าเขาใช้นาดคือเขาใช้นาดเนี่ยก่อน
อืมครับผม ขอบพระคุณแม่มากครับผม
เห็นแต่ใบวี่ห่วงไม่เห็นมาเจียวไม่ต้อง
เราต้องเขียนวันที่ไหมครับแม่
ไม่จะเขียนข้าวพันธุ์ไว้ก่อน พันข้าว
พันข้าวนะฮะ
มันนอกจังซั่นแล้วมันเป็น บ่มันลืม
นี่เป็นข้าวเหนียวครับผมพันซ่อนแอบ
นี่มี
ขอนิ้วหน่อยครับแม่ครับแม่ขอนิ้วหน่อย ขอนิ้วหน่อยครับแม่ครับขอนิ้วหน่อยฮะ นิ้วนิ้วแม่ฮะนิ้วนิ้วแม่ยกนิ้วหน่อยครับผม
ยกสองนิ้ว
ผมครับผมขอบคุณครับผมแม่ไม่รู้จักนิ้วครับผม
กูจะลืมเด้อเนี่ยคุณแจกูอยู่นี่
ชาวบ้านนะครับหลังจากที่ คุยกันเรื่องแบ่งสรรปันส่วนกันเรียบร้อยครับผมก็ จะ แบกนะฮะข้าวจะมีทั้งข้าวเหนียวและข้าวเจ้าครับผม
อันนี้ให้เราเท่าไหร่
ขึ้นรถอีแตนก่อนครับผม
สามอันนี้สิบสอง
ไปแต่นะไป
ไปก็ข้าวเหนียวถุงหนึ่ง
สิบสองและสิบสาม
เจ้านอนบ่พี่เดียม
<laughs> งวดนี้นะครับ
สิบสาม
ข้าวเจ้าสิบสามข้าวเหนียวสิบสองแบ่งกันเรียบร้อยครับผม ตกลงเป็นทางการ
แน่นอนขาบ่แน่นอนขาบ่อ่อน
ยกขึ้นไป
ไม่ได้เห็นขาอ่อนผมหรอก
มา สอบถามเจ้าเงาะอีกสักหน่อยหนึ่งครับผม ทีมงานคนหาหนูของผมเนี่ย
บอกข้าวเหนียวพูดยุ่น
ไอ้ที่ว่าเขาเขาแบ่งกันที่ว่าเราทำตกลงยังไงกันฮะเกี่ยวกับพวกข้าวเนี่ยเราสู่ฟังหน่อยดู
สองหนึ่งครับ
สองหนึ่งคือ
เราได้สองเขาเจ้าของนาได้หนึ่ง
ครับผม
ครับ
อืมครับ
สองหนึ่ง
จะเป็นทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียว
ครับแบบว่าข้าวเหนียวก็ปันสองหนึ่งเหมือนกันข้าวเจ้าก็สองหนึ่งเหมือนกัน
ครับผมขอบคุณมากครับท่านเจ้าเงาะครับผม
ครับครับ
มุมนี้ก็จะมีการกรอกครับผมจะเป็นสุภาพสตรีนะฮะ ก็ดูซินะฮะ ตามกันอีกสักหน่อยเรื่อยๆครับผม กองตึงที่เห็นนะฮะก็จะเป็นสิบสาม ถุงครับผม
แม่นบ่ย่นสิบสองแม่นบ่
ดูซิว่ากองนี้ น่าจะเป็นอยู่ที่ สิบสองถุงครับผม
เท่าไรแล้วนะไป อันนี้ขั้นเข่าสองตรงนี้จะเอา
สามถุงผ่านไป ก็เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับการทำนานะฮะของ ชาวบ้านชาวบ้านครับผมที่มีการแบ่งสรรปันส่วนนะครับ
กูเขียนได้พันข้าว
เห็นบอกว่าเจ้าของนานะครับหนึ่งส่วน แล้วก็
เอาไปมา
ชาวนาที่มาทำนี่จะเป็นสองส่วนครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าละนี่หก เจ็ดถุง
มีผัวมาหลายคนจนเข้าบ้านเขาลือเนาะ
ถุงที่แปด ถุงที่เก้า
สิบเอ็ด
ถุงนี้ถุงที่สิบก็เหลืออีกประมาณสองถุงครับผม
โอ้ผมบอกคือได้แต่สุดท้ายเถอะวะ
อ้าวถุงสุดท้ายครับ
สุดท้ายเรียกเรียกมา
ถุงสุดท้ายคนแบกนะครับเมียสวยไหม เมียสวยเนาะเมียงามเนาะ ตามกันอีกเรื่อยๆครับท่านครับ ผมพาดูบรรยากาศมุมนี้นะครับ ก็จะมีฮะชาวบ้านนะฮะกำลังกรอกข้าวใส่ถุงและเอาตอกมัดนะครับก็มองไกลๆนู้นซูมให้ดูครับจะมีนะฮะ วัวนะครับกำลังจะ เข้าคอกยามเย็นนะฮะจะมีเจ้าของเตรียมตัว ต้อน วัวเข้าคอกครับเป็นบรรยากาศชาวบ้านชาวบ้านนะครับผม
แป้งเอารถเข้ามาลงแป้ง
เป็นวิถีชาวบ้านนะฮะให้ความอบอุ่น กับบรรยากาศนี้มากครับผมต้องขอขอบคุณคุณ บรรดาที่ เขากำลัง เก็บเกี่ยวนะฮะใส่ถุงนู่นนี่นั่นประมาณนี้ครับผม ตามกันอีกเรื่อยๆครับท่านครับ อีแตนคันนี้นะครับได้บรรทุกข้าวเปลือกนะครับ เพื่อ จะมุ่งหน้านะครับ ไปที่บ้านตัวเองนะครับตลอดจนนะครับ นำข้าวนะฮะ ใส่ยุ้ง เสน่ห์ของคลิปนี้อยู่ที่การทำงานของวิถีชาวบ้านครับผม ท่านผู้ชมครับบรรยากาศบริเวณนี้นะฮะนอกจากจะมีนะฮะชาวนานะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับก็จะมีการปล่อยว่าวจุฬานะครับฟังเสียงธนูนะครับมีทั้งหมดสองตัวนะฮะเป็นวัฒนธรรมของคนไทยที่รักษาไว้กันมานะครับส่วนด้านนี้ครับผม จะเป็นรถอีโก่งครับผมกำลังจะถอยหลังมาเพื่อนะฮะ มารับ กระสอบข้าวนะครับ ตามกันอีกครับผม มาแล้วครับอีโก่งครับผม เตรียมตัวจอดเทียบ เพื่อ จะ ขนข้าว เพื่อจะไปเก็บยังที่ยุงดูซิ นะครับ จอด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  ขนขึ้นไปครับผม ขนขึ้นรถอีแต๊กนะฮะ เพื่อจะเอาไป ที่ไหนต้องตามดูครับผม ว่าว่าว่ายังไงนะเจ้าเงาะว่าไงนะ
ที่ที่ขนไปแล้วนะสามสิบหกถุง
ครับ
สามสิบแปดสามสิบเก้าถุงสามเก้าโล
โอ้โห
ไปไป
สามสิบเก้าโล
ครับ
แต่ละถุงใส่ไป ใส่ไป สามสิบหกถุง
อ๋อรอบนี้ก็จงคล้ายๆกันใช่ไหมฮะ
คล้ายเหมือนกัน
ประมาณสามสิบหกถุง
เผื่อเผื่อสี่สิบ
เสือเพอเพอสี่สิบครับผม เราจะเอาไปไหนเอาไปยุ้งใช่ไหม
เอาไปยุ่ง
เอาไปยุ้งที่บ้านเนาะ
ครับ
ตามครับผม
ทำไมต้องยกใส่บ้านเนี่ยมันง่ายก็ดีเลย
คนนี้ฮะ
มันยึกเขายึก
ครับ
แม่นอยู่
กำลังจะหาภรรยาใหม่ครับผม เพิ่มพลังนะครับ โชว์พลังโชว์พลัง เพื่อจะได้ภรรยาใหม่ครับผม
มึงไปบางนั้นไปลงเขา ว่าหาแดกไงบางนั้นไปลงเขา
วิธีการนะครับ เอาขึ้นบ่าครับผม ปั๊บไปอย่างนี้ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมนะฮะ วิถีชาวบ้านนะครับ มี <laughs> ทีเด็ดด้วยครับผม สูบลม อีแตนโอ้โห สุดๆครับผม มันได้ไหมน่ะ หืม
ได้
มีลมเตี่ย
มีตัว
โอ้โห แน่นอนแท้วะ ป๊าด โอ้โห สุดๆ ไอ้ยา โอ้โห
พอแล้วเตรียมขอบ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยแล้วฝั่งนู้นล่ะ
ฝั่งพ้นฝั่งนี้มันรั่ว
อ๋อฝั่งนี้รั่ว
รั่วมันที่แรกเตรียมสูบครั้งหนึ่งในสามวันเดี๋ยวนี้สูบวันละสามครั้ง
<laughs> ตาม กระสอบนี้นะครับ นรยนะครับนรยย่อมาจากอะไรครับนรย บอกหน่อยนะครับนรยเมื่อกี้อะไรนะฮะเมื่อกี้ อะไรนะฮะ สักหน่อยได้ไหมครับ
ข้าวเหนียวอะไรเม็ดยาว
ข้าวเหนียวไร่เม็ดยาวขอบคุณมากครับผม นี้นะฮะจะมีสุภาพสตรีนะครับ ช่วยกันเก็บผ้ามุ้งครับผมพับเรียบร้อยนะครับ อ่า เป็นความอบอุ่นรักใคร่สามัคคีเหลือเกินครับผม
จะลอยนี่นะ
ไปด้วยครับผม ปิดฝาท้ายนะฮะเตรียมตัวออกเดินทางนะครับ เห็นว่าจะไปยุ้งยุ้งยุ้งใส่ยุ้งนะครับผมตามกันครับท่านครับ
ตาม มดแดงเยอะแยะมดแดงไฟ
นั่งนั่งบนกระสอบข้าวนี้ได้เนาะ
ได้
ตอนนี้นะฮะ ผมนั่งอยู่บนกระสอบข้าวครับบนรถอีแท็กครับผม
เนี่ยเกิดบดกัดมะเขา
เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวสตาร์ทกันแล้วอึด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 ไป ลูกพี่
โอ้มันแตกด้วยหน่อย โอ้ยหัวจิตเจ้าเนาะ
อยู่ที่ก่อน
ก็กินไปบ้าง
มีสมาชิกขึ้นมา
พันในคิด
เพิ่มเติม
เอาไปดีๆพานา
ไปกันเลยครับผม บรรยากาศด้านบนนะครับก็ยังเห็นว่าวจุฬานะครับผมนั่น ว่าวจุฬาครับเป็นวัฒนธรรมของคนไทยครับผม อ่ะ ของเรานะครับ เริ่มต้นจาก ทุ่งนาผืนนี้ก่อนนะครับ อ้าว อะไรกัน ตามครับผม ด้านขวานะครับเป็นป่ายูคาครับผม เริ่มจะออกถนนใหญ่แล้วครับ โอ้ยพระอาทิตย์วันนี้ ช่างสวยเหลือเกิน ตามกันอีกครับผม ลงไปดูครับว่ามีรถหรือเปล่า <laughs> บรรยากาศชาวบ้านชาวบ้านครับผม เราเดินทางกันมาสักพักหนึ่งนะครับ จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ผ่านซุ้มประตู ซุ้มประตูนั้นเขียนไว้ว่า อะไรครับผม ซุ้ม มืดนะบ้านห้วยยางนะครับหมู่สามตำบลละหารจังหวัด เฮ้ย อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับผม อันนี้เป็นปากทางนะครับ ตะวันเริ่มชิงพบแล้วครับผม ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึง ระหว่างกลางของหมู่บ้านครับผม บรรยากาศตามบ้านนอกตามชนบทนะครับ มีอะไรให้น่าหลงไหลกันเยอะแยะครับผม ที่อยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังมั่งนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับผม ด้านหน้าก็นี่เลยครับผม เราใกล้ถึงนะฮะบ้านของเจ้าเงาะแล้วนะครับเจ้าเงาะก็คือทีมงานคนหาหนู ปั๊บเลี้ยวซ้าย ต้องขับเป็นจริงๆนะครับรถอีโกงนี่ครับผม บรรยากาศฝั่งด้านนี้ก็ทางทิศใต้ของหมู่บ้านครับผม และจะเลี้ยว โอ้มีรถไถมาด้วยครับผม จะเลี้ยวขวาอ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 า ทักทายกันไปครับผม ดูวิธีการเลี้ยวขวา เอา หลังว่างครับลูกพี่ ปึ๊บปึ๊บมา ได้มาถึงบ้านของเจ้าเงาะแล้วครับผมคฤหาสน์ของเขาเดี๋ยวซูมให้ดูครับเป็นบ้านเรือนไม้เก่าๆนะครับ จะมีคุณยายนะครับคือคุณแม่ของเจ้าเงาะครับผม ครับ น่าจะมีการถอยใช่ไหมเนี่ย ใช่ป่ะ น่าจะมีการถอย นะครับถอยหลังนะฮะเพื่อเอารถไปเทียบยุ้งครับผม ปึ๊บปึ๊บ ถอยยังไหมลูกพี่
ไปเข้าไปในยุ่ง
เอา ถอยเลยถอยเลย ถอยหลังครับผม เพื่อเอารถที่โครงเทียบ ครับ วิธีการถอยของเขา ยอด ครับนี่ฮะ แบบฉบับวิถีชาวบ้านครับวันนี้ งาน ปึ๊บมา เข้าไปเลยลูกพี่เข้าไปเลย ปึ๊บอ่าอ้าวเกี่ยวเกี่ยวสังกะสีหน่อย ได้ครับผมได้ครับผม เลี้ยวขวานิดหนึ่งครับผมขวานิดหนึ่งครับผม ขวาครับผมขวาครับผม อ่า ยุง
มาถึง เข้ามา
เอาถอยหลังถอยหลัง
เจ้าจะบังเขาไหม
ถอยถอยอีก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  อ๋อ เอาฝาท้ายเทียบอย่างนี้ครับผม
ลงมา
อ
อีกอีกพือ
ม โอ้โห เป็นขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนมากครับผม นะ ผมพลาดไม่ได้ครับ
ไม่น้องก็ตัด
โอ้สุดๆเลยครับผม
มาเราเนาะ
มาดูโอ่งครับโอ่งพันปีครับผม โอ่งพันปีครับผม สวัสดีครับนี่เป็นคุณแม่ของท่านเจ้าง้อครับผมแม่สวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีจ้าโอ้เป็นพนัก
ครับแม่จำผมได้ไหมครับ
หมอก็ หมอกระป้องปลาเตะ
กระป๋องปลาครับผมแม่ช่วยบอกท่านผู้ชมนะแม่ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่ครับ อายุแม่
อายุเท่าไรล่ะฮะ
เอา <laughs> แม่อายุเท่าไหร่ดูบอกดู
อายุ เก้าสิบสี่ว่าท่านเขาอีเฟ่
เก้าสิบสี่ครับผม
เขาอีเฟ่ว่า
เก้าสิบสี่ครับผมขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนนะครับเป็นร่มโพล่มไทรลูกหลานครับผม
จ้า
ครับแม่ครับ ครับแม่ครับผมสวัสดีครับครับผม
เนี่ยมานำบ่ล่ะแฟน
เมียเมียไม่มาครับวันนี้ครับผม ครับ มา
ดัง
การขนย้ายนะครับ
ห้างปวดหัวหวังมัน
อ่าโอ้
ของมาจะจอบ
กุญแจครับผมดูกุญแจ
นี่พอดี
กุญแจกุญแจดอกดอกลูกลูกมันอยู่ไหนเนี่ยจะไปขโมยได้เนี่ย
นี่นี่เอา ขโมยก็เอาไม่ได้เลยไอ้บิ๊กจอบอยู่แล้ว
เออไอ้บิ๊ก
ไอ้บิ๊กจะกัดเอา
ไอ้บิ๊ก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 อยู่นี่ครับไอ้บิ๊กนี่หมาเขาเนี่ยฮะ นี่หมาก็อยู่นี่นะ ไอ้บิ๊กไก่เป๋าตัง นั่น
ไปหาพ่อที่นนไป
นี่คือเป๋าตัง อ่านี่ฮะเป็นหมาคู่ตัวนะฮะคู่ใจของเจ้าเงาะครับผมวันนี้ท่านก็ใส่หมวกสีแดงเสื้อสีแดงครับผมเหมือนเจ้าเงาะนะฮะเหลือแต่ของที่จะใส่หนูแล้วครับผม หมดหมด มหกรรมในการที่เรานะฮะเก็บเกี่ยวข้าวนะครับก็ยังมีการนัดหมายว่าเราจะไปวางเฮ้เฮ้มือไหนครับผม ไหนดูดิ โอ้ยุงของเขานะครับ นี่ฮะ ที่เห็นเห็นนี่เป็นข้าวปีนี้หรือปีที่แล้วเนี่ย
ปีนี้ละ
ปีนี้ประมาณกี่กระสอบครับลูกพี่
ตอนนี้ประมาณ
ประมาณ
สี่ร้อยกว้างขายไปสามร้อยแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเอาขายไม่ต้องพูด
ขายไม่ต้องพูดอันเนี้ยประมาณประมาณ
ใส่ใส่ยุ่ง
ประมาณ
ประมาณ สองเที่ยวก็เจ็ดสิบ
ตอนนี้ผมยืนอยู่บนโอ่งพันปีครับโอ่งพันปีฮะโอ่งพันปีพันปี
ร้อย ร้อย
<laughs> ดูบ้านฮะบ้าน
ร้อยหกสิบแล้ว
ทรงไม้เรือนไทยนะครับผมหาดูได้ยากเหลือเกินครับผมแต่ผมชอบที่นี่อย่างผมมาแล้วไม่มี
มาและใจ
ร้อยหกสิบแล้ว
ยุงกัดครับผมไม่น่าเชื่อครับผม
ไม่น่าใช่ไม่น่าไม่น่าใช่ปะเนี่ย
ครับ
งาน
ไม่ใช่มาพี่กันมันมันมันไม่ใช่เรากัน
ดูฮะวิธีการขนย้ายนะครับ
จะพาไปนั่นทอไว้
วิถีชาวบ้านวันนี้นะฮะเราจะเล่าเรื่องราวให้มันจบกันครับผมต่อจากนี้ไปหลังจากที่เขาเอาข้าวยุงนะครับผมกองทัพเดินด้วยท้องนะครับเราก็จะประกอบอาหารกันที่นะฮะบริเวณที่นาตรงที่เรา
มันความขึ้นยังไม่ลงเนี่ย
เถียงนา
ก่อนที่เราจะหุงหุงเอ่อก่อนที่เราจะเอ่อบรรทุกข้าวมาครับผม
เถียงนาน้อยคอยนาง
เขาเรียกว่าเขียงนาน้อย ปั๊บมาแหมอะไรครับเนี่ย
มาคนละบอน
อือหือ
ไปนั่นเจ้า
ปั๊บ
สมากันมาก
อ่ะก็ประมาณนี้แล้วครับผม เมื่อกี้ประมาณสามสิบกว่ากระสอบครับผม อ่า ยุงข้าวแห่งนี้ให้ชาวนา ได้ เก็บข้าว
สูบรถภาษายา
ตามกันอีกครับท่านครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไปสูบก้อนเจ้า
ปิดจ็อบถุงสุดท้ายครับผม สำหรับวันนี้ครับผม
ใส่รถใส่รถใส่กันนะ
ปึ๊บ อือหือช่วยกันนะฮะ
แยกอยู่ อันเดียวเท่าไหร่ที่ว่าท่านมาเนี่ย
สามท่านเลยครับผม ครับ
บอก
อ่ะอ่ะ
ว่าท่านมาเท่าไหร่เขาเขาเหนียวอันนั่นน่ะเขาเหนียว กีน่ะเขาเหนียวพอน่ะ
ขอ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 นิ้วหน่อยครับสามท่านครับขอนิ้วหน่อยขอนิ้วหน่อยขอนิ้วหน่อยครับผมโอเคครับขอบคุณครับผม
เราจะบอกกันทำไม
อ่าเจ้างอครับยุงนี้ประมาณกี่ถุงครับที่ใส่ไปเนี่ยฮะ
ตี สามร้อยกว่าครับ
สามร้อยกว่าครับผมมีขายมีจำหน่ายอะไรบ้างไหมครับ
ครับ มีครับถึงเวลาขายก็ต้องขายครับ
<laughs> ขอบคุณครับผม
เอาใส่ไว้ก่อนรอรอราคาก่อน
รอราคาครับผมโกง ปึ๊บ
เนี่ยออกไปกินน้ำกันเลยไป
หลังจากที่นะฮะเอาข้าวใส่ยุงเรียบร้อยครับผมนะ
ไปกินข้าวแรกน้ำตาไม้นะพวกสันเด้อ
ท่านเจ้าเงาะนะครับก็
ขมิ้นพุ่นอ่ะ
ลำเลียงนะฮะ ไม้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะครับเพื่อจะปิดยุงครับผม เป็นขั้นตอนแบบนี้ครับผม
ยันมาอยู่
ผมจะดูซิว่า
มีถือตัวเนาะ
เอาดอก
มีถืออยู่มีถืออยู่
กุญแจไว้ไหนครับ <laughs>
ยังไป
อืม
เอาติดรถไว้ถุงหนึ่งเด้อ
เอาติด ถ้าไปติดของพระหูดิ
นั่น
ตูนเอาติดรถไว้ถุงหนึ่งเด้อการ์ตูน
นี่ ยุงแบบโบราณครับต้องอย่างนี้ครับผม ของกุญแจปิดเรียบร้อย ครับ ท่านผู้ชมดูด้วยว่าเอาเอาลูกไว้ไหนนี่แต่ทางก็ซ่อนไว้นะฮะเนี่ยทรัพย์สมบัติของแกเนี่ย ฟึบ